น้องนี่ก็เอาพวก็ข่าวประเลยเนาะนี่ก็เห็นกันเท้าคนหนึ่งเนาะเป็นยางเรายางใส่เนาะเดี๋ยวเขาจะไปทามหน่อเนาะของเราไปใส่เนาะไปทามเนาะเออเท้าไปใส่ได้ใส่แบบได้นี่ยนี่ย ไปกี่วาคนมาแต่ไซอ่าโอ้น้ำใหม่เห็นยังโอ้ใครถอดไดฮะไม่ได้เอ็ได้ไหมครัขายเทอาไดแล้วน้ำใหม่นี่วะโอ้ใ่รถอดได้เป็นใครแชมป์โอาน้ำใหม่อย่างนี้ใหม่ก็เบ่งเบ่งเบ่งกันถ้าสิขายสิขายท่าได้เนี่ย ทำไมก็เนาะงอาพันเนาะออกไม่เท่าออกอันนั้นมันเนาะสีซอยไม่เท่าเนาะนี่นี่อาพันนี่บ่ไม่เท่าบ้านอยังนี่บ๊อบนี่อันละลูกอ้โหแหวบิังลูกยันเข้ามาแล้วเล็กน้อยโอ้โหตื่นตันโอ้โหอ่ะอ่าอ่าท่านไม่ทานนันจะหน่อยกระหอดอ่าพันเนาะชีว่ายังมากแต่ใส่เฮ้ยมากเลย เาจะให้แม่เทาเนาะโอ้ยมีเงินติดโตอยู่นี้เนาะเนอะจะให้แม่เทาสามสิบพี่น้องเนาะเพราะว่ามีเงินสามสิบติโตพอจเอาข่าวพิมพ์เมืองเนาะแต่ว่าเห็นข่านี่ก็เลยเอาเงินให้แม่เทาเนาะสามสิบเอาเท้าเอาไปที่สามสิบเลยเนาะกับแกน้ำลายเดลยเลยนนั่เลยอยู่ที่ไหน ไปชนุกไป้บายเดเอยไปมวนไปคืนด้ด้ด้เอาไปเท่านี่ซื้อใส่าเาไปขายเด้อว่าเท่าต้มกินกัญชาเด้อเอเท่าต้มกินึืนดูนี่เนาะโ้าว่าให้เท่าไปต้มกินซะเอาไปขายตอกันเทาเสื้อใหเท่มันใส่อ้ยด้วยด้วยด้วยอ๋อไดสิเม่ปะด้มาเด้อด้ยด้ Rồi, nó, kịp nào, một lén nó, mày, rồi.